ค่ะมาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ทางของเราก็คือหลุดนะทุกคนวันนี้นะคะมาถ้าเล่นจริงๆอ่ะ มาแค่ฮานอยเดียวนะคะมาฟัน1มา14แค่นี้เองนะคะ หลุด ได้เวลาหลุดแล้วหวยออกเหมือนกันเลยไหม9449ให้ถึง09ออก08พี่น้อง มาตัวแต่ตัวเด่นนั้นเลยอ่ะ1กับ9 10 14 17 92 95 98เห็นไหมถ้าใครเล่นตัวเด่นนะได้ตังค์นะคะถ้าใครเล่นตัวเด่นนะถ้าใครเล่นตามสูตรเราก็ไม่ได้ตังค์ค่ะวันนี้ มาถึงเวลาหลุดแล้วเธอก็หลุดเนาะทุกคน หลุดแล้วก็คือหลุดทุกคน มีหวยมีเข้ามีหลุดนะนี่ก็ไม่หลุดนานแล้วเนาะเพิ่งหลุดนะ ก็ยังได้อยู่นะได้น้อยหนึ่ง นะคะไม่ได้หลุดทั้งยวงนะไม่ได้อยู่ทั้ง3น้อยนะทุกคน พรุ่งนี้มาวิ่งลูดกันเลยอีกเลย เดี๋ยว หาโพยกันวางโพยดีๆก่อน ที่3ฮานอยวิ่งลูด วันนี้ก็ไม่ยอมนะคะเพราะว่าไม่ใช่วันของเรานะทุกคนได้ ไม่รู้เหมือนกัน มาเจาะเลย วิน3ฮานอยรวมนะทุกคน03 04 05ที่จริงหนูไม่จำเป็นนั่งวินให้หมดก็ได้นะให้ทุกคนไปวินเองก็ได้นะแต่หนูจะให้ตัววินให้อะไรเงี้ยแต่หนูอยากให้แบบให้วินให้ไปเลยไง บางคนจะมองว่าเลขเยอะนะแต่ว่าเราวินให้หมดเลยไง คือแบบเราอยากให้เห็นเลยว่าตัวเลขมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะให้ตัววินอีกรอบหนึ่งนะ1กับ1 2 1กับ10นี่สำคัญนะทุกคน เด่น4 6 8วิน4 5 0นะฮะ ง่วงนอนแล้ว อ้ายพี่แม่จ๋า อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าพ่อเด้อพี่น้อง หาปากกาหมึกก่อนปากกาเน้นก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งเป็นอะไร พูดถึงกล้องพูดถึงกล้อง เด่น 4 6 8 4 4 0 4 3 4 7 6 6 2 6 5 6 9 8 8 1 8 4 8 7นะทุกคน นะคะ แล้ว ใครเล่นเด่นนะคะ เล่นวิ่งลูกของเรานะคะ4ใช่ไหม4ก็ 4 0 4 3 4 7
ตัวสีส้มนี่แหละ สามลูกยัด
4ก็ 4 0 4 3 4 7 5 5 1 5 4 5 8นะคะประมาณนี้ ถ้าใครเล่นตัวเด่นเอ้ยใครเล่นตัวรูดวิ่งรูดนะคะ4 4 0 4 3 4 7 5 5 1 5 4 5 8นะคะถ้าเล่นตัวเด่น 4 0 4 3 4 7 6 2 6 5 6 9 8 1 8 4 8 7นะคะอันนี้คือวินให้หมดแล้วเรียบร้อยแค่นี้จบเลยเล่นตามสูตรเล่นตามสูตรไปเลยนะคะอ่ะ ใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านให้เพียงแค่แนวทางนะขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ